พี่
ว่าครับ เหลืออีกสิบนาทีน้องค่อยต่อแล้วกัน
ผมมันจะดูพี่เล่นเฉยๆเออ
อ๋อ นึกว่าจะมาตอบพี่ แหมแต่พี่ออกให้ก็ได้สิบบาทไม่ต้องพูดเยอะหรอก <laughs> แหม
ผมมาดูพี่เล่น แล้วพี่ไม่เอาตัวนั้นเข้าบอลอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้แหมพี่กำลังเปลี่ยนตัวแล้วน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรว้ะ
โอ พี่เล่นอะไรวะ
น้องไม่บอกพี่เลยพี่ก็เลยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เด็กเด็กก็บอกเล่นเก่งกว่าไม่ได้ดิมันต้องเก่งกว่ามันต้องเก่งกว่าเออ
<laughs> อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษแหมลืมคอนเซ็ปต์ไปเลย
เออต้องต้องทำเป็นไม่รู้ดิเออเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมานั่ง
เขาไม่ใช่คนนั้น
อ่ายูซีบีโออ่าภาคเอง
ไม่ใช่พระ
อ๋อไม่ต้องละ
ไอ้เหี้ย คอนเทนต์ไหนเนี่ย
เอามาแล้วน้องน้องไม่พากเหรอน้องไม่เกาะเบาะพี่เหรอ
เวลาพี่เล่นพี่โวยวายอย่างนี้ตลอดเลยปะ
ไม่อะบางทีนะถ้าพี่ไม่เมาพี่ไม่ค่อยโวยวายหรอก
อันนี้พี่เมาเหรอ
เอ้ยพี่ไม่เมา
เล่นแล้วพี่เอาแอลกอฮอล์เข้าร้านเกมได้เหรอ
ไม่ได้พี่แอบเข้าพี่รุ่นใหญ่แล้วพี่ต่อกับเขา
ได้เหรอพี่ยิงดิยิงดิ
โอ้โหฟอร์มเจ็บอีกนักเตะอะไรวะ
ทีมมึงเองพี่
อ๋อขอโทษ แม่
โอ้โห
เอ้ย
พี่มันแทงแล้วน่ะ
ไม่ไม่มีทางครับลูดิเกอร์แชมป์ยูฟ่าสไลด์ไปทีอ้าวกดผิดอีกไอ้เหี้ย
โอ้ผมว่าพี่เมาอ่ะ
ไม่เมาคนเมาเลยเล่นเกมมันเก่งขนาดนี้
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืมโอ้โหชกทำไมแล้วไม่เก็บบอลเล่นล่ะ อ่าเดอะบอย ยูเซเบโอนะ
พี่จะทำอะไร
นี่ไง
พี่พี่จะยิงมันได้ไหมเนี่ย
ได้ดิโอ้โห
พี่ให้ผมเล่นปะ ผมผมผมขอเล่นตาหนึ่งได้ปะ
โอ้ ได้เอ้ยไม่ได้นี่พี่เก่งขนาดนี้พี่ไม่เมาเด้อ
ได้พอไง ผมผมผมขอเล่นตาหนึ่งได้ปะพี่
นี่ไง ไม่ได้โหพี่เก่งขนาดนี้เราจะมาสู้พี่ไหวเหรอ
พี่ผมขอสิบบาทได้ไหมผมขอต่อเครื่องพี่อะแต่ผมจะไปเที่ยวเพิ่งออกทีมนะเครื่องตัวพี่มันแบบตัวพี่มันดูโหดเอ้ยพี่บอลหลุดบอลหลุด
เอ้ยเดี๋ยว
พี่เข้าปะเข้าปะ
เรียบร้อยดิโอ้โห เกินน้องไม่บอกพี่ยิงตรงไหน
พี่ปวดเยี่ยวหรือเปล่า
<laughs> อ๋อโทษโทษโทษ
พี่ปวดเยี่ยวเหรอ
พี่ไม่ปวด อ่าอ่าจะยิงเหรอโถติดเซฟอลิซอน
เอ้ย พี่ พี่
อ่ะ
เล่นสุพรรณอะไรดัง
อ่ะระเบิด
อะไร
อะไร
โอ้โหอุตส่าห์กระซิบมุกนะเนี่ย
อ่ะขอขอทีตัดตัดทิ้งได้เมื่อกี้
ไอ้ที่นี่เรื่องสุพรรณ ไหนอันนี้
อ้าวขึ้นหน้าขึ้นตาอะไร
ยัง
อ๋อยังยังแม่
โอ้
ดักมุกซะได้เฮ้ย
โห
ไอ้สัส
ไอ้นี่เมาจริง
อ้าวจะยิงแล้วนะเฮียจะเล่นมุกไหมเดี๋ยวกูเลี้ยงกลับก่อน
แม่งโคตรเมาเลย
โอ้โหร้องเมา คนเมาอะไรเล่นดีขนาดนี้
บ้านพี่บ้านพี่อยู่ไหนเนี่ย
สุพรรณนะ
สุพรรณบุรี
อ่าสุพรรณทีคีรีขันธ์
ฮะ
ไม่พี่อยู่สุพรรณ
สุพรรณอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาพี่เฮ้ยไม่ใช่ระเบิดก่อนระเบิดก่อนดิไอ้เหี้ย
สิว ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ชงมาให้กูงี้ล่ะ
จะทดลองสติอยู่ไง
อ๋อ
เออ
ดีนะกูเล่นได้อยู่
ทำไม
เอาเดี๋ยวยิงทำไมแล้วซีเรียเล่นอ่ะ
พี่คนที่ไหนนี่
คนสุพรรณนะ
สุพรรณบุรี
อ่ะสุพรรณบุรี
<laughs> เล่นผิด
สุพรรณอะไรดังอะพี่
ไอ้เหี้ย อะ
สุพรรณนี่อะไรดัง
ระเบิด เอาเอาเหี้ย เอา
ผมหมายถึงอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
สิว ตายแล้วไอ้เหี้ยแม่ส่งมุกมางี้ ตายห่าละ
ไอ้เหี้ยคนดูไส้ติ่งแตกหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย
เออว่ะกูว่าเกินไปวะไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวคลิปดังขึ้นมากูพอแล้วนะ ไอ้เหี้ย
โคตรเมาเลยเมาไหม
ไม่เมา
คนสุพรรณผมเขาได้ยินว่าคนสุพรรณมันคอแข็งนี่
โอ้แข่งโป๊กเลย
วอลตีทีนึงได้ไหม
ได้ดิ ก๊อกก๊อก ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงคอกูด้วยว่ะ
ไหนลองนี้พี่
ฮะ ก๊อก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 ไอ้เหี้ยเสียงมันไก่ได้ เสียงมันไก่แล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เด็กเกาบอเลย
คาเฟ่อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โทรศัพท์พี่ชาร์จไว้เหรอ
แม่งมางงมางอนเนี่ยกูตบทิ่มในเหี้ยเนี่ย
เอ้ยพี่ไม่ได้ออกคลิปไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แม่
แม่พี่งอนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใครไม่รู้ไอ้เหี้ยทักมาทำเป็นงอนกูไม่สนใจหรอก
ผมว่าพี่น่าจะมีตัวเลือกเยอะนะ
ธรรมดาอยู่คนเดียวดีกว่า
ไม่ตัวเลือกไหนเนี่ยตัวเลือกที่จะจ่ายบอลอะไรเงี้ย
อ๋อ เล่นงี้ก็ตายเลย <laughs> เล่นงี้ก็ตายหมูนะ
พี่จะยิงมันได้สักลูกไหมเนี่ย
น้องจะเอาตอนนี้เลยไหมล่ะ
ผมรอดูอยู่ตั้งนานนม
ต้องนานนม ได้ดิ
อันนี้อันนี้
นี่อ่ะพี่ก็แทงซ้ายไปดิ
ผมก็ดูอยู่เนี่ยพี่จะแทงอะไร
แล้วพี่ก็หลอกไปทีดิโอ้โห
โอ้โหแล้วพี่ก็โดนแทงเนี่ย
เก
โอิ
น้ อ่ะเดี๋ยวพี่สไลด์ไปทีนะอ้าวกดผิดตัวเองนะ
พี่มันจะหมดเวลาได้อีกห้านาทีเออพี่เดบอยเนี่ยแมสซี่เก่งไหม
นี่ครับ โขแม่แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับน้อง
อ่ะผมรอดูอยู่เนี่ย
ๆว่าไง โอ้ยโอ้โหสิโอ้จุดโทษไหมจันโอ้โหเรียกจุดโทษตายตายแล้วแม่ จุดโทษครับจังหวะนี้ดูไว้นะว่าจุดโทษเนี่ย
เดี๋ยว
นะ
บทกูอยู่ไหน
อ๋อบนมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
ลูกนี้ลูกนี้พี่หลอกอยากศึกษาก็ทักมาได้ครับผมสอน
กูเป็นเด็กกบมึงมึงคุยกับกูดิ
เฮ้ยแล้วยิงจุดโทษยังไง
ฮะ
ยิงจุดโทษยังไง
กด โอ
กดโอ
จะให้ดีกดสี่เหลี่ยม
เฮ้ยผมเล่นเป็นนะแต่ผมถามเด็กกอบอยเลย
จะให้กด โอ จะให้ดีกดสี่เหลี่ยม
โอ้เป็นไงครับน้องๆแค่ให้ประตูลุ้นเกี่ยวเล่นๆนะครับโดนเท้าหน่อยอะไรเงี้ยนะแม่ ไอ้มีเจ๋งๆกว่านี้ปะ
เฮ้ย อันนี้รีเจอกันบ่อยอ่ะ
เออ
เฮ้ยโหอย่าพูด
เฮ้ยว่าออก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 
อย่าพูดกับกล้องดิเหี้ย
เฮ้ยว่าภาคเลยภาคเลยเฟี้ยว
พูดกับกล้องทำไม
พี่พี่นี่นี่บอทนี่บอท
อย่าพูดกับกล้องดิพี่โม้ไปเยอะแน่
เออ เออ ผมว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่งโคตรเก่งนะผมว่าแม่งเก่งนะเฮ้ยพี่จะพี่หลุดแล้วพี่ว่าพี่ได้ปะ
โอ้โหดูดิแล้วหลุด แล้วหลุดอีกอ่ะพี่โห เอาแล้วทำไมไม่วิ่งอ่ะโอ้เลยยิงชิชิชิทำไมอ่ะยิงชิชิชิทำไมอ่ะ
พี่กดพี่กดเปิดบอล
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งกูอยู่เยาวราชวะไอ้เหี้ยพูดไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเป็นคนจีนซะแล้ว
เฮ้ยพี่ภาษาจีนพอได้ป่ะ
อ่ะพอได้นะ ภาษาเกาหลีพี่ก็ได้นะ
เฮ้ย
เป็นภาษาเกาหลีได้ด้วยเหรอพี่
ได้เลยเธอ
อย่างอย่างกับพี่ชาย
โอปป้า
ผมไปต่อเป็นแล้วลืม
โอ้เกินเดี๋ยวพี่เล่นชงเองนะ
ไอพี่พี่ขอบคุณคนดูก่อน
อ่า
เดี๋ยวพี่ต้องขอบ
สำหรับแบบนี้นะครับผมก็สำหรับผมก็ถือว่าชิวๆนะฮะ อันนี้ผมต่อให้ผมเล่นมือเดียวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มึงขอบคุณ
อ๋อขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามผู้ subscribe นะฮะ ขอให้ฝน
ชอบชอบกดไลค์กด subscribe ด้วย
กดไลค์กดฝนไม่ตกนะ
อะไรวะ
สับตะไคร้ปักตะไคร้ก็ช่างมัน